สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาปักเบ็ดนะครับเหยื่อเขียด ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะปักตามนี้ มันจะมีคลองตรงนี้ครับแต่เขาลงขายเยอะมากเลย วันนี้มีเบ็ดยี่สิบห้าคันครับ นี่ เหยื่อที่จะใช้ก็เป็นเขียด น้องมันเอาเขียดมาให้นะครับก็เลยมาปัก เห็นไหม มาลองดูครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไม่ได้ปักนานแล้วนะครับ ปลามีแน่นอนนะครับแต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับไปดูกันครับ โอเคครับเรามาปักกันครับ ผมก็จะปักโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าท่อนะอันนั้นเป็นคลอง ก็จะมีท่ออยู่ข้างในตรงนี้ ทะลุไปคลองโน้น ปลาก็จะเข้ามานะครับ โอเคครับ เอ้ย ครับเป็นเหยื่อเขียดนะครับ นี่เรียบร้อย แต่ตรงนี้อีก คันหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ อืมมีรอยหนูด้วย มาใส่บ่วงหนูได้เลยนะครับตรงนี้ แต่วันนี้มาหาปลานะ ตักยากนะครับเป็นหิน ไปเรื่อยๆไป โอเคครับ เดี๋ยวผมปักไปก่อนนะครับตอนนี้ถ่ายยากมาก เพราะไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เดี๋ยวตอนจะเสร็จเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนะครับ เดินลงไปเปียกเลยครับ ข้างล่างเป็นหินนะครับ ปักยากนะ โอเคครับ ได้คนมาช่วยใส่ละ
เกี่ยวเกี่ยวจะฝากหลังเลยเหรอ
อืม
ฝากเครื่องมาต้องเกี่ยว
อือฮึ
ดินกัน เอาลงเลย โอ้ยขอพอลงเลยยม เดี๋ยวเอาค้อนทิ้งมา
ปักต่ำๆก็ได้
อืม
แต่ว่าสั้นขั้นเบ็ดขึ้นนะ มันเป็นหินนะครับ เป็นเหมือนดินแล้วก็หินผสมกันปักยาก พอดีแล้วนะ
ได้ยินเสียงว่าคอ พอลงอีกเนาะ
โอ้ ไม่ต้องกลางแห้งก็ได้ ป่ามันอยู่น้ำขอบ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปักคันสุดท้ายเรียบร้อยมืดเลยครับ ดูมืดเลย แล้วก็ยุง อภิมหายุงเลยครับ ครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวมารอผลงานกัน ตอนนี้กลับก่อนนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาดูเบ็ดนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เอ่อประมาณสองทุ่ม จะยี่สิบครับสองทุ่มสิบเก้า
มาดูรอบแรกนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะมีรอบสองอยู่ ครับ อันนี้เหมือนจะมีปลากินนะครับ อย่าหายนะครับ อันนี้หน้าท่อตอนในคลิปตอนแรกนะครับ ตอนที่จอดรถแล้วก็เริ่มถ่ายคลิปเนี่ย ที่มันเชื่อมกับคลองด้านหลังอะ
ใครมีเทคนิคอะไรดีๆบอกบอกหน่อยนะครับ
ระวังไปเกี่ยวสมองมัน
แล้วจะเกี่ยวผักล่างเลย
โอเค
ใส่หยาครับ
ไป คันต่อไปครับ
โอเค ไป
แล้วก็หน้าคลองนะครับ มี มีคันหนึ่งโดนครับคันนี้
เฮ้ย
ได้แต่ปลาช่อนครับปลาช่อน
เฮ้ยเอ้ยโดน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 
เดี๋ยวนะถ่ายที่สอง นี่นี่
นี่ นี่ครับ
ช่อนครับสวยๆแล้ว หันหันไปไปข้างในไม่ในข้างหนึ่งมันสองเออนี่ ช่อนครับช่อนอ้าวเขาเขา
โอเคแต้มหนึ่งแต้มครับผม
โอเคครับ
เฮ้ยผมว่าไอ้คันนั้นน่ะมันหายได้ไงวะพี่เอ็มปักไม่ลึกเหรอ
ลึก
นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม
โอเคครับ เออสองตรง
ปลาช่อนนา
นี่ ยอดเลยครับ ตัวแรกใช้สวยๆครับดีๆครับ โอเคครับผม
โอเคครับไปใหม่
ตัวแรกมาแล้วตอนนี้เหยื่อก็หายเหมือนกันนะครับ
จังหวะสี่ทุ่มเนาะออกมาใหม่เนาะ สี่ห้าทุ่ม คือว่าเธอสุดท้าย
มีตัวนะครับ กินเหยื่อไปไม่รู้หลุด น่าจะหลุดนี่แหละ
เอาน้ำรถ
แต่ดูระดับ น้ำแล้วน้ำเหมือนจะลดลงนะครับ
เอาตรงปักปัก
โอเค
สำเนีย
คันต่อมามีอาการครับผม
มีตัวเหรอ
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับโอ้อยู่อยู่อยู่ตัวใหญ่ด้วย นี่นี่ดูคัน เนี่ยปลาปลาปลา ช่อนเนี่ยลงมาตรงนี้
มาเอ้ยไซส์สวย
ใสสวยครับใสสวย สองแต้มเลยครับสองแต้มแล้วเดี๋ยวจะเพิ่งว่าแต้มยังไม่ได้เอาขึ้นนะ
เดี๋ยวอย่าเป่าวะ อย่าเป่าว่าเดี๋ยวอย่า
ถอดถอดถอดคันก่อน
ผมอยากมันรุดเลยอะ
ถอดคัน
ได้ได้ได้ งานอ่ะ
โอ้ตัวนี้ไซส์
ใช้อ่ะ
พอดีเลยครับงามเลย
เอา ว้าว
นะเห็นไหมข้าง อืม
นี่ครับ
นี่ครับ
โอเคครับไซส์สวย
สุดยอดครับสุดยอด เหลืออีกสามคันครับ เฮ้ยคันนี้โดนนะเฮ้ยโดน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  ดูครับ ช่อนครับ อือหือ ดิ้นปัวปัวเลยเอายก
ได้ รู้เรื่อง ข้างฝั่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ มา
โอเครู้เรื่องครับตัวนี้เอาถุงเยอะไหมนะ
ไหน นี่
นี่
ได้อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่โอ
โอเค
เคครับ สามตัวแล้วโอเคครับ รอบสองครับผม มายำรอบสอง เตรียมหมุนอันนี้ให้หน่อย หมุนทางซ้ายแก๊กหนึ่ง
อะไรอ๋อ
รถอะ
นี่
คันแรกก็หลุดเลยครับ
กินอีก
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยปลาคอ นี่หน่อย
กำลังเด้งอยู่ปล่อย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 
โตโต
ปลาช่อนปลาช่อนเฝ้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเออตัวนี้เพิ่งใส่เหยื่อนี่หว่า ตัวสวยเลย
นู่นอนุชกำลังจะโดน
เอาเขาเขายกขึ้นมา
ปาดสวยใหญ่เลยครับใหญ่
ใสสวยเลย สวยเลยยกมายกมา
ว้าว
โอ้โห
เอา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 ถุงเอาเอาถุงปลาให้แน่น่ะ
เฮ้ยยกยกมันนี่ยกมันนี่ มา
นี่ครับอื
อืม
อใหญ่อยู่นะครับ
เอา ไฟมัน
โอ้ย
สะท้อน
ลืม โอเค
โอเค อืม ดูดิ ตัวสวยครับตัวนี้สุดยอด
โอเคหนึ่งพัน
หมดแล้วครับ <laughs>
เอามันใส่ไงวะเนี่ย
โอเคครับผม เต็มมือครับผม
เนื้อแน่นๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่แต้มเลยครับ เมื่อกี้ พยายามคันแรกหลุดนะครับ คันสอง คันสองคันสองมีปลาเฝ้าอยู่แต่ยังไม่กินเหยื่อ คันสามโดน คันนี้ครับจำได้ไหมครับที่ว่า เหยื่อหายครับ ดูดูดู พกเอาไฟกลับไฟกลับไฟ
ฮะเอาไฟออกเหรอ
ดูครับอยู่ครับอ่ะจับ หันไฟไปทางอื่นนะ
นะ โอเคครับ โอ้โหใหญ่ดูโอ้โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ยกเลยยกเลย อือ อันนี้มันหลุดไปรอบหนึ่งแล้วครับตอนแรก
เนี่ย
มารอบแรกตัวนี้มันหลุดนะ มารอบนี้โดนเลย
โอเค อย่างใหญ่ครับตัวนี้
ยอดเลยครับใสสวยเลยอ่ะอ้วนตึ๊บเลย
โอเค
โอเคโอเค กดปลา
ดีกินไม่ลึกทุกตัวเลย
ทีนึงลงก็ได้
ไอ้พวกนะ
นะครับ
ภาพเดียว
มันคือโดนแล้วครับ
โอ้มาเร็ว
โอ้โหใหญ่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  กดคันลงข้างล่างเลยครับ ดูดิ
เอายังไม่เห็นตัวเลย
เอาถอดคันถอดคัน
เฮ้ยอย่า
เห็นเห็นหัวแล้ว
อ้ายโอ้ยขั้นเก่าจะเป็นปักเลิก
อ่ะยกมายกมา
นะครับ
อื
โอ้ย
มใสสวยเลยครับ
ได้อยู่ครับ
พวกกันไฟ
นี่ครับผม
โหสุดยอดเลยครับ ตัวที่ตัวที่ห้าแล้ว
ห้า โอเค
สุดยอดสุดยอด
ในถุงใส่ปลาปะทานี่
บ่มีบ่ได้มาบ่ถือมา
อ่ะเดี๋ยววาสันถือเอาก่อนเอาใส่ถุงเขียดก็ได้
อ้าว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงเขียดก่อน
ไม่รู้ รู้แต่ว่าคันเป็นอย่างนี้ ดูดูครับ
เฮ้ยขยานเอียนอยู่นี่
เอาเอาไฟไปทางอื่นนะ ดูครับ คันงงเลยครับไม่รู้อยู่หรือเปล่าเอา
หุยหุยเนี่ยเนี่ยมีฟองมีฟองมีฟอง
ทดสอบทดสอบ มีฟองมีฟอง อยู่ไหม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเอาเอามือลงตามสายดิ
ตามสายเหรอ
อ่า
มันดึงเข้าหญ้าเลยว่ะ เฮ้ย
หลุดหลุดบ่
บอลู เดี๋ยวเดี๋ยวตามสายไหม เดี๋ยว
ถ้ามีตัวมันดิ้นนะเนี่ย
มันบอดิน เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่กบปะน่ะ
ย่าย่า
มามาครับโดนแล้วโดนแล้ว
แม่นว่าวะ ปลา ไม่ใช่อยู่ข้างๆนะผมนึกว่ากบ
นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับ
ช่อนป๊อก เดี๋ยวเอาเหยื่อให้ก่อน
ตัวที่เท่าไหร่อะตัวที่หกเจ็ดแล้วมั้ง
หกหกหก
หกหก เนี่ยสุดยอดเลยครับตอนแรกหลุดไปรอบนึงแล้วตรงนี้ รอบนี้ไม่พลาดเลย นี่
อ๋อเสียงไง
โดนอีกแล้วครับ ตอนนี้เหลือสองหลังสุดท้ายเอาโฟกยกขึ้นมาหน่อยเหมือนมีรอยกัดด้วยตอนนี้ครับ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
ยกมาเลย เอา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 มือจับมาเนี่ย
อ๋อ
เราจะให้ดู
โอ้โหไส้เกือบแตก
อืมเหมือนโดนช่อนใหญ่กัดอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย ดูดิ ดูดิโอ้เหมือนจะกลืนลงไปด้วยนะแต่มันกลืนไม่ได้แล้วมันก็คายออก
มีรอย
ดูดิสายสายหมุนเป็นรอยหมดเลย
นี่ดูตรงแผลนี่
โอ้โหน่าจะโดนไซโลครับอันนี้ไซโลน่าจะกัดอีกรอบหนึ่ง
โอเค เข้าเห็ดเป็นเหยื่อเป็นยัง
<laughs> ทำเป็นเดียว
เฮ้ยเอาเอาปลาที่ได้เนี่ยนะ
เออแต่มันใหญ่เกินนะดิ
เอาปลา เอาปลาที่ได้ทำเป็นเหยื่อแม่ง
นะครับ อันนี้หลังรองสุดท้ายนะเอาพกใส่ยา เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันครับ สองรอบนะครับอันนี้กี่ตัวนะเจ็ดแปด
ประมาณประมาณนั้น
แปดตัวครับได้ตัวสุดท้ายตัวที่แปด
ก็ไซส์ก็
โอ้ ถุงใหญ่นะครับถุงไซส์ใหญ่โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยครับเดี๋ยวตอนเช้ารอ รอลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค
จะไปอย่าเครียด
ได้อยู่นะได้อยู่ฤดูนี้มัน เขียดหายากครับ
นุ่นยาม
แต่ก็หาได้อยู่แถวนี้นะ
ยามเขานึกว่าเรามาขโมยของแล้วนะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันรอบนึง สวัสดีครับวันนี้ตื่นสายนะครับ แปดโมงกว่าจะเก้าโมงนะ เพิ่งมาถึงไหมนะครับ คันแรกก็โดน คันที่สองก็โดนอีกนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ คันนี้ไม่โดน มาดูอีกคันครับ เดี๋ยวยังอยู่นะ คันนี้เหมือนจะหลุดนะครับทุกคน โอ้ ดูสายครับ สายหมุนอย่างเงี้ยหลุดนะครับ วันนี้ผมมาสายมากครับ เมื่อคืนดื่มหนัก ตื่นมาแปดโมงครึ่งครับ โอเคครับคันนี้โดนไปครับ ตายคาเบ็ดเลยนะครับ ลื่นลื่นลื่น อืม อันนั้นโดนนะครับมองมาไกลๆเห็นหัวปลาเลย เฮ้ย หัวเหมือนกระสงเลยครับ แป๊บนึงนะครับ อ๋อปลาช่อน โอเคครับ นี่ ตัวสวยๆเลยครับ <laughs> โอเคครับผมได้อีกตัวหนึ่งครับ คันนี้มีอาการนะครับ คันนี้มุดลงน้ำเลยนะ อยู่ไหม อุ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่ ตัวใหญ่ด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวใหญ่ด้วย อืม พันกันอะไรตอนนี้เนี่ย นี่ กดใส่ถุงครับ โอเคครับ ใส่ถุงเรียบร้อย เหยื่อหาย คันนี้เหมือนหลุดนะครับ เนี่ย สายกันมาข้างบนเลย เฮ้ยโดนคันนี้โดนครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ อืม อืม มุดมุด มาอีกแล้วครับ ขอเข้ากล้องหน่อยครับ แชะแชะ โอเคครับเหลือหกคันสุดท้ายนะครับ หกคันสุดท้ายจะโดนหรือเปล่า โอ้หลังนี้เหยื่อหมด มาลุ้นครับสุดท้ายแล้ว เหยื่อหมดปลากินนะครับ คันนั้นเหมือนจะโดนนะ เฮ้ยโดนจริงด้วยครับ อู้ใหญ่ใหญ่ ตัวเบอร์เริ่มเลยครับตัวนี้ ดูดิ ตัวใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับเดี๋ยวหลุด แป๊บนึงครับ โอ้ ช่อนใหญ่ครับรอบนี้ อืม ดูดิ ตัวสวยเลยอะ โอเคครับมาสรุปกันครับ ตอนเช้าก็ได้เยอะมากเลยนะครับดูดิ จำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะนับดูครับ นะ นับนะครับ นี่ สองสี่ หกเจ็ดตัวนะครับ นี่ มีตัวนี้ใหญ่มากตัวใหญ่ เจ็ดตัว แล้วก็ ตอนเช้าเจ็ดตัวแล้วก็ตอนกลางคืนได้แปดนะครับ ทั้งหมด สิบห้าตัวนะครับทั้งหมด เบ็ดยี่สิบห้าคัน โอเคครับเกินคาดครับผมสุดยอดเลยครับ นะครับต้มปลากันครับ เดี๋ยวครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ